ในช่วงทศวรรษ สองพันสิบ เป็นต้นมา ประเทศเม็กซิโกเผชิญกับปัญหาการแพร่ขยายของแก๊งยาเสพติดอย่างรุนแรง ซึ่งไม่ได้จำกัดเพียงแค่การลักลอบค้ายา แต่ยังขยายอิทธิพลไปสู่การควบคุมเศรษฐกิจและการเมืองในหลายภูมิภาค หนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดก็คือรัฐที่มีชื่อว่ามิโชอากัง ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเกษตรที่มีชื่อเสียงโด่งดัง โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมอะโวคาโด ซึ่งส่งออกไปทั่วโลก และแก๊งค้ายาที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคนั้น ก็จะมีทั้งลอสซีตัส ซี เจ เอ็น จี และคาราเบลอสเทมพาริออส พวกเขาไม่เพียงกันแค่แข่งขัน เพื่อควบคุมเส้นทางลักลอบค้ายาเสพติด แต่ยังข่มขู่ประชาชนในพื้นที่เพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจด้วย รัฐมิชาโอกังถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ เนื่องจากว่าเป็นตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ที่เชื่อมต่อกับทะเลแปซิฟิก และพื้นที่เพาะปลูกขนาดใหญ่ พวกแก๊งยาเสพติดได้เริ่มต้นการควบคุมเส้นทางขนยา แต่เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาเริ่มมุ่งเน้นการข่มขู่ และแสวงหารายได้เพิ่มเติม จากประชาชนท้องถิ่น โดยที่ไม่เลือกเป้าหมาย แก๊งลอสซีตัส มีชื่อเสียงด้านความโหดร้าย และการใช้กำลังจากอาวุธหนัก แก๊งนี้ก่อตั้งโดยอดีตทหาร และมีวิธีการควบคุมประชาชนผ่านความหวาดกลัว แก๊ง ซี เจ เอ็น จี ในช่วงปี สองพันสิบ เป็นต้นมา เป็นแก๊งที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว และขยายเข้าสู่มิชาโอกัง โดยใช้กลยุทธ์การสร้างพันธมิตรกับแก๊งท้องถิ่น ทางด้านแก๊งคาราเบลอสเทมพาริออส แก๊งนี้มีความพิเศษเฉพาะ เพราะว่าเขาใช้ศาสนาและความเชื่อแบบอัศวินเทมพลามาเป็นเครื่องมือในการควบคุมประชาชน โดยกล่าวอ้างว่าการรีดไถและการข่มขู่ถือว่าเป็นหน้าที่ในการปกป้อง แก๊งเหล่านี้ไม่ได้หยุดแค่ยาเสพติด แต่ยังใช้วิธีการข่มขู่และรีดไถจากคนธรรมดา สิ่งแรกที่เกษตรกรต้องทำคือจ่ายค่าคุ้มครอง พวกเขาต้องจ่ายค่าคุ้มครองเพื่อไม่ให้พืชผลต้องถูกทำลาย และแก๊งบางกลุ่มยังบังคับให้เกษตรกรขายผลผลิตที่ต่ำกว่าราคาทุน โดยอ้างว่าพวกเขามีอำนาจในการกำหนดราคาตลาด และบางครั้งแก๊งพวกนี้ก็จะจับตัวบุคคลสำคัญ อย่างเจ้าของฟาร์ม หรือสมาชิกในครอบครัวเพื่อเรียกค่าไถ่ ปัญหาใหญ่นี้คือความล้มเหลวของรัฐบาลเม็กซิโก ในการที่พวกเขาไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ แม้จะมีการส่งกำลังตำรวจและทหารเข้ามาควบคุมพื้นที่ แต่หลายครั้งกลับล้มเหลว เพราะขาดความเข้าใจในพื้นที่และความร่วมมือจากประชาชน และการคอร์รัปชันที่ฝังรากลึก หลักฐานหลายชิ้นชี้ให้เห็นว่า ตำรวจบางคนมีความสัมพันธ์กับแก๊งยาเสพติด ซึ่งทำให้ประชาชนไม่เชื่อถือ และไม่สามารถพึ่งพาการช่วยเหลือจากภาครัฐได้ และในหลายๆ ครั้งแม้ตำรวจต้องการที่จะกำจัดแก๊งค้ายา แต่พวกเขาก็ต้องเผชิญกับข้อจำกัดทางด้านอาวุธ และกำลังคนที่ด้อยกว่าพวกแก๊งค้ายา ซึ่งแก๊งค้ายานั้นมีทรัพยากรกำลังอาวุธและกำลังคน ในระดับที่เรียกได้ว่าแม้แต่รัฐบาลก็ต้องยำเกรงเลย ดอน อะเครลันโด เขาเป็นเจ้าของฟาร์มอะโวคาโดในรัฐมิชาโอกัง โดยดินที่อุดมสมบูรณ์และสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสม ฟาร์มของเขาเป็นกิจการครอบครัวที่สืบทอดกันมาหลายรุ่น พื้นที่กว่า ห้าสิบ เอเคอร์ เขาปลูกอะโวคาโดส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศ สร้างรายได้และความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวและชุมชน อะเครันโดเป็นที่เคารพในหมู่บ้าน ด้วยความใจกว้างและมักจะให้ความช่วยเหลือชุมชน ทั้งการว่าจ้างคนงานในฟาร์มของเขา และบริจาคผลผลิตในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจตกต่ำ จนกระทั่งเข้าช่วงปี สองพันสิบ ความสงบสุขของมิชาโอกังก็เริ่มสั่นคลอน เมื่อแก๊งยาเสพติดที่กล่าวไปข้างต้นเข้ามามีอิทธิพลในพื้นที่ อาเครันโดได้รับการข่มขู่จากคาราเบลอสเทมพาริออส โดยขอเรียกค่าเก็บเงิน ซึ่งเป็นค่าคุ้มครองจำนวนมหาศาล ซึ่งหากไม่จ่ายจะโดนลงโทษ อาเคเรนโดพยายามปฏิเสธการจ่ายค่าคุ้มครอง ปัญหาก็เลยรุนแรงขึ้น ในคืนหนึ่ง โรงงานคัดแยกอะโวคาโดของเขาถูกเผาทำลาย จนไม่สามารถใช้งานได้ แก๊งยังส่งข้อความว่าหากไม่ยอมจำนน ครอบครัวของเขาจะเป็นรายต่อไป และยังบังคับให้อาเครันโดขายอะโวคาโดในราคาที่ต่ำกว่าทุน โดยให้เหตุผลว่าการควบคุมตลาด หากไม่ปฏิบัติตาม พืชผลทั้งหมดก็จะถูกทำลายเช่นเดียวกัน เหตุการณ์เหล่านี้สร้างความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจและจิตใจให้กับครอบครัวของเขา ลูกสาวของเขาได้รับการข่มขู่ว่าจะถูกลักพาตัว ขณะที่ภรรยาต้องหลบหนีไปอยู่กับญาติในพื้นที่อื่น คนงานหลายคนลาออกเพราะกลัวว่าจะถูกทำร้าย อาเครันโดพบว่าการร้องเรียนต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีประโยชน์ เพราะตำรวจบางส่วนถูกซื้อโดยแก๊ง และตำรวจบางคนที่ต้องการจะสู้ก็ไม่มีความสามารถพอที่จะสู้ได้ หลังจากที่ฟาร์มของเขาใกล้จะล่มสลาย อาเครันโดก็รู้ตัวว่าความกลัวไม่ได้ช่วยปกป้องชีวิตหรือทรัพย์สิน เขาเริ่มพูดคุยกับเพื่อนบ้านที่ประสบปัญหาเดียวกัน โดยเริ่มเล่าถึงประสบการณ์และความสิ้นหวัง ความกลัวของประชาชนและเกษตรกรในพื้นที่ มันเริ่มแปรเปลี่ยนกลายเป็นความโกรธแค้น เมื่อพวกเขาระบายความในใจ และความทนทุกข์ทรมานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พวกเขาต้องการที่จะทำอะไรบางอย่าง พวกเขาต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องบัดซบนี้ และต้องปกป้องทุกคนจากแก๊งค้ายา พวกเขาจึงได้รวมตัวกันและตั้งกลุ่มของตัวเอง โดยใช้ชื่อว่า Auto Defensas กลุ่ม Autodefensas ก่อตั้งจากแนวคิดที่แตกต่างจากแก๊งค้ายาเสพติดอย่างชัดเจน โดยพวกเขาเน้นย้ำว่าต้องปกป้องชุมชนจากความรุนแรงและการกดขี่โดยแก๊ง ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดหรือการกระทำผิดกฎหมาย และต้องใช้อาวุธที่มีอยู่ในครัวเรือน เช่นปืนไรเฟิล ปืนลูกซอง ต้องไม่ใช่อาวุธสงคราม และหนึ่งในผู้ก่อตั้งกลุ่ม Autodefensas ก็คือด็อกเตอร์มิเลเลส เขาคือหนึ่งในหัวหอกหลักที่ถูกผลักดันให้เป็นผู้นำสูงสุด ซึ่งเขาคือแพทย์และชาวบ้านที่ได้รับการเคารพในท้องถิ่น และกลายมาเป็นผู้นำคนสำคัญของ Autodefensas เขาเป็นที่รู้จักในฐานะแกนนำที่มีทั้งความกล้าหาญและปัญญา ด็อกเตอร์มิเลเลสเคยกล่าวว่า คนที่ยอมให้ครอบครัวถูกข่มขู่และไม่ลุกขึ้นต่อสู้ ไม่สมควรเรียกตัวเองว่าเป็นมนุษย์ ภายใต้การนำของเขา Autodefensas เริ่มขยายจากหมู่บ้านเล็กๆ ไปยังหลายพื้นที่ในมิโชโอกัง พวกเขาเริ่มมุ่งเน้นการเตรียมพร้อมเพื่อที่จะปกป้องตนเอง ชาวบ้านได้รับการสอนวิธีให้ใช้ปืนขั้นพื้นฐาน รวมถึงวิธีตั้งแนวป้องกันอย่างมีประสิทธิภาพ ด็อกเตอร์มิเลเลส ดอนอาเคเรรันโด และผู้นำอีกหลายคนของ Autodefensas ได้ตั้งด่านตรวจในหมู่บ้านและถนนสายสำคัญ เพื่อหยุดยั้งการเข้ามาของแก๊งยาเสพติด สมาชิกผลัดกันออกมาลาดตระเวนในพื้นที่ชุมชนเพื่อเพิ่มความปลอดภัย กลุ่ม Autodefensas ได้รับการตอบรับอย่างดีจากชาวบ้านที่เบื่อหน่ายกับความรุนแรงและความอยุติธรรม พวกเขามองว่ากลุ่มนี้เป็นความหวังใหม่ ที่จะปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน ในหลายๆพื้นที่ชาวบ้านเริ่มเข้ารวมกลุ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทำให้ Autodefensas สามารถขยายขอบเขตอิทธิพลและต่อต้านแก๊งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งแน่นอนว่าการมีอยู่ของ Autodefensas ก็เป็นที่ไม่พอใจของรัฐบาล เพราะถือว่าเป็นการหักหน้าและการท้าทายอำนาจของรัฐ แต่ในเมื่อรัฐบาลไม่สามารถพึ่งพาได้ ประชาชนก็ต้องช่วยกันเอง ทางด้านของพื้นที่เทียร่าคาลีเอนเต้ เป็นพื้นที่ที่แก๊งคาบาลิลอสเทมพาริออสครอบครองอำนาจมาหลายปี ชาวบ้านถูกบังคับให้จ่ายค่าคุ้มครองและปฏิบัติตามคำสั่งของแก๊งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อ Autodefensas เริ่มรวมตัวกันในปี สองพันสิบสาม เมืองนี้กลายเป็นจุดสำคัญที่พวกเขาต้องการปลดปล่อยจากเงื้อมือของแก๊ง การต่อสู้ในเทียร่าคาเลียนเต้ไม่ได้เป็นแค่การปะทะทางอาวุธ แต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของชาวบ้าน ที่ไม่คิดจะยอมจำนนต่อความอยุติธรรมอีกต่อไป กลุ่มออโต้ดิเฟนซัสร่วมกันวางแผนกับชาวบ้านโจมตีด่านตรวจของแก๊งรวมถึงบ้านพักที่เป็นฐานปฏิบัติการของพวกมันด้วย หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือดออโต้ดิเฟนซัสสามารถขับไล่แก๊งออกจากเมืองได้และคืนอำนาจการปกครองให้ชาวบ้าน การปลดปล่อยเมืองนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับพื้นที่อื่นๆที่ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของแก๊ง ซึ่งแก๊งยาเสพติดพวกนี้มักจะใช้อาวุธหนักเช่นปืนกลปืนไรเฟิลจู่โจมและระเบิดมือซึ่งพวกมันได้รับมาจากเครือข่ายผิดกฎหมาย ในขณะที่ออโต้ดิเฟนซัสมีเพียงแค่ปืนไรเฟิลธรรมดาหรือไม่ก็ปืนลูกซองที่ชาวบ้านจะหาได้ในพื้นที่ แม้จะมีกำลังและอาวุธที่น้อยกว่าแต่ออโต้ดิเฟนซัสไม่เคยยอมแพ้และใช้ความชำนาญในด้านภูมิประเทศเข้าช่วยในการต่อสู้ ชาวบ้านในพื้นที่ที่เริ่มได้รับการปลดปล่อยจากกลุ่มออโต้ดิเฟนซัส ก็เริ่มเข้าหากลุ่มมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งทำให้กลุ่มออโต้ดิเฟนซัสมีอิทธิพลที่กว้างขวางและบางคนยังทำหน้าที่เป็นสายข่าวหรือสนับสนุนด้านเสบียง ชัยชนะของกลุ่มออโต้ดิเฟนซัสเริ่มขยายมากขึ้นและกลายเป็นความหวังในการปลดแอกตัวเองจากความรุนแรง ในเมืองที่ออโต้ดิเฟนซัสสามารถขับไล่แก๊งได้ชาวบ้านจะเริ่มกลับมาทำฟาร์มและธุรกิจโดยที่ไม่ต้องกลัวการถูกรีดไถ การต่อสู้ร่วมกันทำให้ชาวบ้านรู้สึกถึงพลังของความสามัคคี และการช่วยสร้างเครือข่ายการสนับสนุนกันในระหว่างชุมชน และแม้จะมีความเสี่ยงสูงแต่ออโต้ดิเฟนซัสได้ช่วยสร้างพื้นที่ที่แก๊งไม่กล้ากลับมาโจมตีได้อีก เพราะฉะนั้นแล้วออโต้ดิเฟนซัสจึงกลายมาเป็นตัวแทนของความกล้าหาญความหวังความสามัคคีของประชาชนในมิโชโอกังและเม็กซิโกโดยรวม เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มพ่อพระมาโปรด แต่คุณผู้ฟังครับคุณผู้ฟังเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมว่า จะจากไปอย่างฮีโร่หรือจะอยู่จนกลายเป็นวายร้ายซะเอง ประโยคนี้สะท้อนให้เห็นถึงความจริงอันน่าเจ็บปวดของกลุ่มออโต้ดิเฟนซัส และการต่อสู้ของพวกเขาในมิโชโอกัง จุดเริ่มต้นที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอุดมการณ์เพื่อการปกป้องและศักดิ์ศรี กลับกลายเป็นความซับซ้อนของอำนาจที่ทำให้ความดีนั้นเสื่อมสลาย ในช่วงแรกพวกเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นแสงแห่งความหวังของชาวบ้านที่เผชิญหน้ากับความรุนแรงและการถูกคุกคามจากแก๊ง แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลุ่มนี้เริ่มเผชิญหน้ากับปัญหา ที่ไม่ต่างจากสิ่งที่พวกเขาเคยต่อสู้ด้วยความเกลียดชัง การจัดการกับอาวุธและทรัพยากรในมือของคนธรรมดานำไปสู่การแยกชิงอำนาจภายในกลุ่ม ออโต้ดิเฟนซัสเริ่มแบ่งฝ่าย บางกลุ่มถูกกล่าวหาว่ามีความเกี่ยวข้องกับแก๊งยาเสพติดที่พวกเขาเคยต่อต้านซะเอง และในบางพื้นที่พวกเขากลับกลายเป็นอีกหนึ่งอำนาจที่กดดันชาวบ้านในแบบเดียวกับพวกแก๊ง ความรุนแรงที่ออโต้ดิเฟนซัสใช้ในการตอบโต้แก๊งยาเสพติดนั้น อาจเริ่มต้นด้วยความชอบธรรม แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความรุนแรงนั้นกลับเดินหน้านำพวกเขาไปสู่วังวนของความขัดแย้งไม่รู้จบ การล้างแค้นนำไปสู่การล้างแค้นที่ใหญ่กว่า และในที่สุดความรุนแรงที่ออโต้ดิเฟนซัสสร้างขึ้น เพื่อความปลอดภัยกลับกลายเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดความรุนแรงใหม่เรื่อยไป เมื่อแก๊งที่พวกเขาเคยต่อสู้ในตอนแรก ออโต้ดิเฟนซัสกลับกลายเป็นองค์กรที่ปกครองด้วยความกลัวในบางพื้นที่ เมื่ออำนาจเริ่มครอบงำ อุดมการณ์และความยุติธรรม ความดีงามจะถูกบดบัง จนในที่สุดกลุ่มที่ตั้งใจทำเพื่อส่วนรวม กลับกลายเป็นสิ่งที่ตัวเองเคยเกลียด การต่อสู้ด้วยความรุนแรงเพียงอย่างเดียวไม่อาจแก้ปัญหาได้อย่างแท้จริง มันเพียงแต่ขยายปัญหาให้ใหญ่ขึ้น จนในที่สุด รัฐบาลเม็กซิโกตัดสินใจแทรกแซงและบังคับให้ยุบกลุ่มออโต้ดิเฟนซัส โดยอ้างเหตุผลเรื่องความปลอดภัย และความสงบเรียบร้อย แต่รัฐบาลก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น ออโต้ดิเฟนซัสคนไหนที่ยังมีอุดมการณ์ต้องการต่อสู้กับแก๊งยาเสพติด รัฐบาลจะผนวกสมาชิกเหล่านั้นเข้าสู่กองกำลังรักษาความปลอดภัยในระดับท้องถิ่น ส่วนพวกไหนที่บ้าอำนาจและกลายเป็นความชั่วร้ายไปแล้ว ก็จะต้องถูกกำจัด และเป็นเรื่องตลกร้ายและน่าเศร้า เมื่อออโต้ดิเฟนซัสเสื่อมสลาย ชุมชนบางแห่งได้กลับไปอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกแก๊งยาเสพติดอีกครั้ง เรื่องราวของออโต้ดิเฟนซัสไม่ได้จบลงที่ชัยชนะอย่างยั่งยืน แต่มันแสดงให้เห็นถึงความพยายามของคนธรรมดา ที่ต้องการต่อสู้กับความอยุติธรรม และถ้าถามว่ามันเป็นความผิดของพวกเขาไหม ที่ต้องการจะปกป้องตนเองด้วยความรุนแรง มันก็ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะในขณะเดียวกัน รัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบที่ไม่สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีพอ เพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องราวของออโต้ดิเฟนซัสอาจเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ในประวัติศาสตร์ของเม็กซิโก แต่เรื่องราวของพวกเขาได้ทิ้งบทเรียนสำคัญไว้ว่า อำนาจที่ไม่ถูกควบคุม สามารถทำลายสิ่งที่เราตั้งใจสร้างได้ และความรุนแรงที่พวกเขาใช้ตอบโต้ กลายเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาทำลายตัวพวกเขาเองในที่สุด